วิทย์เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
นะครับชูวิทย์เดินหน้าปิดสวิตช์พรรคส้ม อยากรื้อระบบแต่โฟกัสแค่ทหารเกณฑ์ก็ก็ว่ากันไป นะครับชูวิทย์ก็ วันๆก็ไม่มีอะไรออกมาด่าพรรคส้มทุกวัน นะครับทางพรรคส้มต้องขอขอบคุณคุณชูวิทย์ เพราะยิ่งด่าทุกวันทุกวัน นะครับคนยิ่งสงสารพรรคส้ม ว่าโดนรังแกเพราะนั้นคะแนนนิยมก็มากขึ้นมากขึ้นต้องกราบขอบพระคุณคุณชูวิทย์นะครับออกให้มาด่าเช้ากับวันเย็นนะครับคือยิ่งอ่ายิ่งด่ายิ่งดีเหมือนกระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน นะครับนะนะฮะ เออนะพรรคพรรคส้มมันต้องขอบคุณเลยนะครับ เออนะครับนี่เขาบอกอะไรปิดฉากเกณฑ์ทหารพรรคประชาชน นโยบายเปลี่ยนบังคับเกณฑ์ทหารเป็นระบบสมัครใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะนะฮะผู้สมัครสสพรรคส้มเปิดนโยบายพลทหารสมัครใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนระบบเกณฑ์ทหาร จากบังคับเป็นสมัครใจ ปฏิบัติหน้าที่สี่ปีเพิ่มความชำนาญรับเงินเดือน และอยู่ครบสี่ปีรับเงินจุดๆๆอยู่ครบแปดปีเท่านั้นเท่านี้ นะครับอันนี้ก็เป็น เอ่อเขาเรียกอะไร นะครับนโยบายของพรรคส้มก็คือให้เป็นภาคสมัครใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนอยากเป็นทหารเยอะนี่มาตอนนี้เขาก็บิ้วกัน นะชาตินิยมชาตินิยมคนสมัครสมัครเต็มก็ จบแล้ว มีเงินดงเงินเดือนนะครับพอทำครบสี่ปีก็มีเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ นะแล้วก็ นะ ทำสี่ปีก็มีโบนัสอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ อืมนะครับนี่อะไรครับ จากพัทยานะครับ ศาลพัทยาออกหมายจับหนุ่มจีนอุกอาจ หลอกดูบ้านปล้นกักขังเหยื่อสาวชาติเดียวกันตำรวจเร่งล่าลากคอดำเนินคดี นะครับนี่ก็คือโจรจีนครับ นะครับโจรจีนวางแผนก่อเหตุจี้สาวจีนด้วยกันหนูน่ากลัวที่พัทยานะ นะครับนี่เป็นรายงานข่าวจาก พัทยาจุดเกิดเหตุ นะครับเป็นเพจชื่อดังของพัทยาเดี๋ยวนี้ นอกจากคนไทยเป็นโจรแล้วก็ยังมีคนต่างชาติเป็นโจรด้วยเดี๋ยวนี้โจรก็มีทั้งโจรไทยแล้วก็โจรต่างด้าว พี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวัง นะครับอืมระวังนะฮะเนี่ย นะครับคนร้ายอะไรมันเยอะแยะไปหมดนะอืม นิพิษนะครับนิพิษนะครับ เหน็บพิพัฒน์พรรคภูมิใจไทยปมแขวะชวนอภิสิทธิ์กินยาผิดซองหรือเปล่า ธรรมดาครับ สองพรรคนี่เป็นคู่แข่งทางการเมืองทางภาคใต้ เพราะว่าคะแนนนิยมภูมิใจไทยนี่ดีกว่าประชาธิปัตย์อันนี้เราต้องยอมรับความจริง ว่าพรรคภูมิใจไทยทาง ทางภาคใต้นี่คะแนนนิยมดี นะครับแนวโน้มว่าสสทางใต้จะเป็นของภูมิใจไทยแต่ประชาธิปัตย์กระแสดี แต่น่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์แต่สสเขตคิดว่าภูมิใจไทยน่าจะได้มากกว่า สถานการณ์ณปัจจุบันก็เลย เหน็บกันไปแซะกันมาระหว่างพิพัฒน์ นะครับคนสำคัญของภูมิใจไทยกับนิพิษ นะจากประชาธิปัตย์ก็ก็ว่ากันไปอ่ะ นะว่ากันไปว่ากันไปนะครับอืม นะครับนี่อะไรครับนี่เป็นต่อไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การแก้ไขชื่อคนในทะเบียนบ้านคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ออกมาล่าสุดนะครับออ่างแปดเก้าหกทับหกแปดการยื่นคำขอให้แก้ไขรายการทะเบียนบ้านจากเจ้าบ้าน เป็นผู้อยู่อาศัยโดยไม่มีหลักฐานอื่นใดมาประกอบคำขอนอกจากบัตรประชาชนของผู้ยื่นคำขอ นะครับเล็บน้องสาวของผู้ฟ้องคดีและข้อความว่าไม่ยินยอมให้ผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าบ้าน ถือเป็นกรณี มีเหตุอันสมควร สงสัยว่าการแจ้งหรือการยื่นคำขอดังกล่าวดำเนินการไปโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรืออำพราง ข้อเท็จจริงและอาจกระทบต่อสิทธิหรือหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นเจ้าบ้าน การที่นายทะเบียนท้องถิ่นมีคำสั่งอนุมัติให้แก้ไข รายการทะเบียนบ้านตามคำขอโดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง และให้โอกาสผู้ฟ้องคดีโต้แย้งหรือชี้แจงก่อนจึงไม่ถูกต้องตามรูปแบบหรือขั้นตอน อืมนะครับนี่ก็ศาลก็ตัดสินนะ เนี่ยผู้ฟ้องคดีเป็นผู้อยู่อาศัยโดยไม่มีหลักฐานอื่นประกอบเนี่ย นะครับเพราะคนที่จะให้เข้าให้ออกในบ้านเนี่ยมันต้องเป็นเจ้าบ้าน นะอืมอันนี้ก็เป็นคำพิพากษานะครับ เออนี่ใครครับพรรคประชาชนบอกกลับมาอีกครั้งเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศโอ้ถ้าเป็นแบบนั้นดีนะทุกจังหวัดนี่ถ้าเลือกตั้ง เอ่อทั่วประเทศนี่ นะครับมหาดไทยนี่ไม่มีความหมายเลยนะ เพราะฉะนั้นใครจะเป็นผู้ว่าในแต่ละจังหวัดนี่ต้องมาจากการเลือกตั้ง ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่าดีนะผมว่าการมันจะทำให้ประเทศเราเจริญนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากการเลือกตั้งหมดผมว่าดีฮะ อ่านะครับอืม อืมมีอะไรครับที่น่าสนใจนะ เออนี่เขาบอกอะไรเพจอีจัน นะครับนะพลทหารที่ออกมาแฉเขาบอกอะไรผมเป็นทหารจบได้สองอาทิตย์ เอ่อมีนายพลมาคัดตัวที่หน่วย เรียกผมกับเพื่อนไปอยู่บ้านนาย นะครับให้ไปอยู่บ้านพ่อแม่เขาดูแลคนป่วยติดเตียงผมคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ให้ทำทุกอย่าง รดน้ำกวาดบ้านทุกอย่าง พ่อค้าบัวลอยออกมาอัดคลิปเล่านาทีเคยเป็นทหารรับใช้นายที่บ้าน นะครับเนี่ยเขาสมัครไปเป็นพลทหารรับใช้ชาติ กลายเป็นรับใช้ญาติพี่น้องนายเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันก็ไม่ถูกต้องนะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะ เราเสียสละไปเกณฑ์ทหารไปรับใช้ชาติกลายเป็นเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวญาตินายไป นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาออกมาแฉนะเห็นเขาบอกกลัวโดนอุ้มอยู่ นะครับรัฐมนตรีเขมรแนะคนไทยโหวตประชาโหวตเลือกพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเลี่ยงสงครามกับเขมรครั้งที่สามอันนี้รายงานจากข่าวสดนะ นะครับ นะครับเขมรก็มาเสี่ยมแล้ว อย่าไปเลือกภูมิใจไทยนะถ้าอยากบ้านเมืองสงบต้องเลือกพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเลี่ยงสงครามกับเขมรครั้งที่สาม นะครับนี่เขมรก็พยายามจะเสี่ยมให้คนไทยทะเลาะกัน นะครับก็อยากจะบอกว่า นะครับอยู่เฉยๆดีกว่านะเขมรนะ นะครับไปปราบพวกสแกมเมอร์ดูแล ประชาชนให้มันมีความสุขความเจริญดีกว่าไหม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอืมอืม อืมนะครับว่ากันไปนะครับ นะครับนี่ก็จะมีคนด่าว่าพรรคการเมืองบางพรรค ล้มเจ้าแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่นะครับทั้งๆที่ความเป็นจริงไม่มีพรรคการเมืองไหน ที่จะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ เพราะศาลรัฐธรรมนูญเขาสั่งยุบพรรคไปแล้ว นะครับนะครับไม่มีนะไม่มีพรรคการเมืองไหนล้มเจ้าไม่มีพรรคการเมืองไหนแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ชาวบ้าน ในต่างจังหวัดลองถาม เอ ไอ ดูนะ ลองเข้าถาม เอ ไอ ถาม Google ดูนะครับ อย่าหลงเชื่อนะไม่มีพรรคการเมืองไหนแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับไม่มีนะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ถ้าถ้ามีการพูดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่คือการหลอกชาวบ้าน เห็นว่าชาวบ้านกินหญ้า ชาวบ้านโง่อืมนะครับ ทีนี้ก็ฝากนะฮะ นะครับนะครับนะนะครับสำนักโพมก็นะครับก็รู้ๆกันอยู่ใครนำนะ นะนะครับรวบแล้วคาขนำผู้ต้องหาแหกห้องขัง นะครับโบยสิบเวรเป็นคนพาหนีเองอ่าจับแล้วนะครับ นะครับเอกลักษณ์ผู้ต้องหาคดียาเสพติดสุดแสบอ้างไม่ได้เป็นเพื่อนสิบเวรโบยฝั่งสิบเวรเป็นคนชวนหนีเอง ก็ก็ซัดกันไปซัดกันมาก็ไม่รอดทั้งคู่ฮะ ทั้งสิบเวรทั้งผู้ต้องหาไม่รอดหรอก ไม่ว่าจะใครชวนใครมันผิดหมดนะไอ้ตำรวจก็ผิดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับส่วนไอ้คนที่หนีมันก็ผิดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปอะไรกับใครอืม อ่านะครับ ตอนแรกผมดูข่าวคิดว่าพรรคส้มไม่เอาทหารแต่ฟังอาจารย์แล้วเข้าใจแล้ว นะครับเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทหาร นะครับอ่า อืมนะครับนะครับนะครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับอืม อืม อืมอืม นะครับมีอะไรบ้างครับ ที่เขาบอกอะไร นะครับทนายความบิ๊กโจ๊กอืมนะครับ สู้ต่อเดินเรื่องยื่นหนังสือที่ปปชและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับยื่นทั้งปปชและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ก็ว่ากันไปต่างคนต่างมีหน้าที่ ทนายก็ต้องช่วยลูกความที่เป็นผู้ต้องหาอืมให้มันหลุดคดี นะครับตำรวจก็มีหน้าที่เอาเข้าคุกอืม นะครับนะก็เปรียบภาษาชาวบ้านก็ตำรวจก็มีหน้าที่เอาเชือกมามัด ส่วนทนายผู้ต้องหาก็มีหน้าที่แก้มัด เพราะฉะนั้นเรื่องเดียวกันก็เห็นตรงกันข้ามกัน อืม นะครับชัดเจนนะคือการให้ความรู้นะ เออ อืมนะครับนี่เขาบอกอีจากเพจอีจันบันเทิงเขาบอกว่าเมียแทบใจจะขาดคิดว่าผัวไปรบชายแดนติดต่อไม่ได้ไร้สัญญาณมือถือ ไร้ความเคลื่อนไหวสุดท้ายไม่ใช่สนามรบ แต่ไปสนามรัก เป็นชู้ลับสี่ผัวอืมนะครับนี่มาจากเพจอีจันนะ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าทหารคนไหนนะเขาบอกว่าผัวบอกว่าไปรบชายแดนเขมร นะครับติดต่อไม่ได้นะครับเมียก็เป็นห่วง ที่ไหนได้ นะครับนะไม่ได้ไปสนามรบแต่ไปสนามรัก เป็นชู้ลับสี่ผัวอืมก็ว่ากันไปนะ นะครับสตอรี่ของความรูปหล่อของชายชาติทหารตอนนี้ใครก็อยากจะได้ ทหารเป็นผัวเพราะอะไร เพราะทหารตอนนี้คือฮีโร่ฮีโร่ชายแดน นะคนที่ชอบเครื่องแบบ คิดว่าไปปกป้องอธิปไตยแถวแถวอะไรอะสระแก้วหรือว่าอะไรอะนะเออ นะครับที่ไหนได้นะ นะนี่แหละครับ มันก็เป็นเรื่องตัวบุคคลของคนบางคนนะครับมันคงไม่ได้เกี่ยวกับทหารทั้งหมดก็อย่าไปเหมารวมก็ นะครับอืมก็ประมาณนี้แหละครับเออ เออนะครับอืม นะครับนะครับ นะครับธนาธรเมื่อวานนี้ฮะขึ้นเวทีหาเสียงในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชน นะครับบอกว่า นะครับจะจับมือกับพรรคไหนเนี่ยมันต้องมีสัจจะวาจา นะครับหมายถึงไม่โกหกประชาชนไม่ตบัดสัตย์ไม่ใช่หาเสียงอย่างหนึ่ง พอได้รับเลือกตั้งแล้วก็ทำอีกอย่างตรงข้ามกับที่เคย สัญญาไว้กับประชาชนพรรคที่ไม่มีสัจจะธนาธรก็ไม่อยากยุ่งด้วย แล้วก็ต้องเป็นพรรคที่ไม่ซื้อเสียง ไม่มีสัจจะไม่ซื้อเสียงธนาธรลั่น ให้ภาพนี้เป็นสักขีพยาน อืมนะครับเนี่ยก็จับมือกันนะครับที่ชลบุรีเมื่อวานเนี่ย นะครับสัญจรนะครับ นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย